5 4 3 2 1ไปครับทุกคน
วันนี้เราอยู่กันที่งานสราญวิถีสีสันแห่งสายลมนะครับ เป็นครั้งแรกที่บอลลูนลอยเต็มท้องฟ้าเหนือสะพานสราญวิถีประจวบคีรีขันธ์เขามีบอลลูนมามากมายจัดเต็มนะอย่างข้างหลังผมเมื่อกี้เป็นหมูเด้งนะครับ ส่วนอันนี้นะเป็นบอลลูนงัวนะใหญ่มาก แล้วก็มีบอลลูนหลากหลายรูปทรงนะครับเต็มสะพานเลยเรียกว่าสวยมากๆ นอกจากนี้นะครับเขายังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินและนักเรียนในจังหวัดนะครับ มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปบนสะพานนะครับ นอกจากนี้ยังมีของกินพื้นถิ่นจากถนนคนเดินประจวบคีรีขันธ์นะเขามีทุกอาทิตย์นะครับ ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าช่วงที่มีงานนะครับก็มีอาหารจัดเต็มแน่นกว่าเดิม งานเขาจัดวันที่ 12 และ 13 กันยายน 2568 เวลา 5 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ ใครสนใจนะก็มาเที่ยวได้นะครับ ยังมีวันนี้อีกวันหนึ่ง